อุ้ย มันแรงไปไม่เล่นแล้ว <laughs> มันแรงไป แพ้แล้วก็ไม่รอด ไม่รอดนะจ๊ะ
ไม่ได้
มาอีกแล้ว น้ำเข้ากอง เขาเรียกว่า
หมดหมด
หมด
หมดแม็ก
แม็ก อืม
เนี่ยตัวนี้
เขาขายโลกันเท่าไหร่วะพี่ตอนเนี้ย
เนี่ยเนี่ย เนี่ยไอ้
ไหนโอ้โห
เนี่ยตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ้นะ
โอ้โห เขาขายโลเท่าไหร่พี่ตอนเนี้ย
ข้างหลังเป็นเสือตามล้อ
สามร้อยสามร้อยห้าสิบไม่เกินเมื่อกี้ เราไม่ได้กดตังมาเขาบอกว่ามาโอนแม่มณีได้ใช่ไหมเราก็มาโอนแต่ที่เนี่ยสัญญาณโทรศัพท์อะทรูไม่มีนะคะมีแค่ เอ ไอ เอส อย่างเดียวนะไหนดูซิว้าว เปิดทีวีแล้วด้วย อุ้ยน่ารัก ไหนดูซิ โอ้ จอดพักข้างทางนิดนึงเด็กอยากจะเปลี่ยนที่นั่ง เออ ถ่ายก็ไม่ถนัด
จบนี้ป่ะ
ไปเลี้ยวซ้ายข้างหน้า
โอ้ออฟโรดไปเลยเนี่ย
โอ้ทาง หน้าหนาวมันน่าจะเย็นนะเนี่ย
ฮะ
เหลืออะไร ลุกลังนิดนึงนะ เขาบอกว่าถ้าใครชอบบรรยากาศสงบอะที่เนี่ยโอเคดีมาก
อุ้ยตัวอะไรวะจูน
ควายควาย มีควายด้วยอ่ะ
ควายหรือวัววัว วัวหรือเปล่า
อือ เออ
เขาปิดเหรอ
อ่า
เขาปิดเหรอครับ อ่าแล้วเขาเข้าตรงไหนครับ
นู่น
ที่ของของ
ก็รอเปิดประตูกี้นี่ไปที่
อ้าวเหรอครับ
อ้าว
มันมีทางเข้าทางเดียวเหรอครับแล้วมีทางอื่นด้วย
ต้องโทรเหรอ
ไม่ทางเดียว
เดียว
อ้าว ต้องโทรต้องโทรหาเขาเหรอครับ
ก็เดี๋ยวโทร
โถ
ต้องโทรให้เขาออกมารับมั้ง
อ่าโถกี้เขาว่าจะกี้โทร
กี้ไป
อ้าวเหรอ
อ้าวเหรอครับ
ไปเดี๋ยวนี้
จำ
โอเคลงก่อน
ว่าเดี๋ยวมาโทรเอง
ไม่เป็นไรค่ะ
ว่าเดี๋ยวมาโทรเอง
ได้ครับ
อ๋อมาจองที่พักที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวนะขอวางของก่อน แล้วพี่มาทำอะไรกันเนี่ย
มาหาเห็ดกัน
โอ้เห็ดอะไรคะพี่
เห็ดโคน
ให้ขนให้ขน
มีไหม
มี
เนี่ยได้ไหมเนี่ย
เหรอ
ได้เนี่ย
ไหนๆหนูขอดูหน่อย
นี่ ทางไหนทางนี้
โอ้เนี่ยแหละ
เนี่ยเห็ดโขนเห็ดนี่
เขาขายโลกันเท่าไหร่อะพี่ตอนเนี้ย
เนี่ยเนี่ยอีกไหม เนี่ยไอ้
ไหนโอ้โหย
เนี่ยเห็ดโขนเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ้นะ
โอ้โห เขาขายโลเท่าไหร่พี่ตอนเนี้ย
ต้องมาแบบเต็มที่กับสามร้อยสามร้อย
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยสามร้อยห้าสิบไม่เกิน
สามร้อยห้าสิบอืม
นั่นแหละ
ก็ได้เยอะอยู่นะ แต่เห็นเขาหาใช่ไหมใช่กลุ่มนั้นป่ะพี่อะ
นั่นน่ะก็หาไอ้ นั่นก็นู่นก็หาเฮ็ด
โอ
คนหาเห็ดเนี้ย้แหละ
นั่นแหละยิ่งของหน่อยนะเยอะ ทีนี้เขาไม่ให้เขาไม่ให้คนหาเฮ็ดออกได้แต่ไม่ให้เข้า ครับ
หรอ
นี่นี่ขี่มาจากไหนคะเนี่ย
หนูมาจาก
อุ้ยเดี๋ยวลม
มาจากนนท์ค่ะแต่ว่าไปไปชะอำมาก่อนนะ
อืม
อ่ะอำถือหน่อยแป๊บนึงโทรหาพี่ก่อน
แล้ว แล้วน้ำไม่ท่วมเลยทางหนุนทางอะไรเงี้ยนะ
ก็ก็ใกล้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 แล้วครับ <laughs> เนี่ยผมถึงเครียดนะเที่ยวดีกว่า
กำลังใกล้แล้วพี่
ใช่
<laughs> อยู่บ้านก็เครียด
เก่งนะขี่รถเครื่องกันออกมา
แต่ถ้าว่าเขาที่เขามาหลอนั่งหนอนนะนั่งนั่งคุยกันเลย
เอาครับเอาเหรอ
อ้าวเหรอ
โอ้
เพราะว่าเขาว่านี่ว่าเขาว่าสงสารคนหาเฮ็ดเกินเข้าได้
เหรออุ้มเหรอคะไม่ได้ลงเหรอ
แต่เข้าไม่ได้
ลงไหมอ่ะ ฮะ
ขอหาเฮ็ดนั่นแหละ
ถึงแล้วค่ะบอกดิถึงแล้วค่ะบอกดิ เราจะบอกดิถึงแล้วค่ะ เอา
เขาเรียกว่า
หมดหมด
หมด
หมดแม็ก
แม็ก อือ ง่วงจัด
หมดแม็กอย่าอย่าคิดว่าเป็นการทรมานเด็กนะ
อย่าคิดว่าเป็นการทรมานเด็กนะไม่ใช่นะ
เป็นเรื่องปกติของเขา
เด็กชอบมากเลยนะ ของเราเอง
โอ้สวยขา
มาจริงๆมาจริงๆด้วยก็ดูดิดู
มาค่ะ
ดูดิดูที่เขาดิ
ขา ทอด
มี เอ ที วี มีกิจกรรมอ่ะ
เออ ถึงแล้วค่ะ
ต่อห้องพักกัน
นี่ครับ เดินไปก่อนค่ะ ใช่เดี๋ยวพ่อจับไว้ก่อน
มาค่ะ มาค่ะ ตามมาลูก ค่ะสวัสดีค่ะ มาเร็วลูกมา หนู จะถอดหมวกแล้ววะ ร้อนเหรอ ไป ไปมา
แม่มาผมแม่ไหมหน่อย
เดี๋ยวมัดให้ค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะต้องมาวางก่อนลูก
แม่หมู
ค่ะ จะนั่งรอตรงนี้นะ
ไม่ดุนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
อ่าห้องพักจะเป็นหลังสีม่วงนะคะ ห้องเบอร์สองเลยกุญแจอยู่หน้าห้องครับ
ได้ครับ
ค่ะ
นี่เนี่ยสระว่ายน้ำเนี่ยเนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ย ต้องเล่นตอนเย็นนะคะลูกตอนนี้มันร้อนนะ ไม่ลึกหรอกปะ มาค่ะ ใช่ค่ะ นี่ไง ลุงนี่ไง ได้บ้านหลังสีม่วงนะ ใช่ค่ะ ไหนช้าง ช้างอะไรจะอยู่ในห้องละลูกเอ้ย ไหนดูสิว้าว เปิดทีวีแล้วด้วย ห้อง ห้องน้ำเป็นยังไง โอเค
อ่ะ
ฮะ
ทำไมน้ำอยู่ไหน
เมื่อกี้ไง
อ๋อ
คือเมื่อกี้ เราไม่ได้กดตังมา เขาบอกว่ามาโอนแม่มณีได้ใช่ไหม เราก็มาโอน แต่ที่เนี่ยสัญญาณโทรศัพท์อะ ทรูไม่มีนะคะ มีแค่ เอ ไอ เอส อย่างเดียวนะ เราก็เดี๋ยวเราต้องออกไปกดเงินเนี่ย แต่พี่เขาก็ใจดีเพราะว่าเราจ่ายไปก่อนแค่หกร้อยเอง ก็ สำหรับคนจะมาที่นี่นะคะ ต้องกดเงินมาเลยนะ ให้เรียบร้อย ถ้าไม่อย่างนั้นก็ เดี๋ยวโอนไม่ได้ แต่เขามี Wi-Fi ให้ใช้อยู่นะ โอเคค่ะ ถึงห้องเรียบร้อยละ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราอาจจะต้องออกไปกดเงินอีกรอบนึงอะ <laughs> เพราะหนูไม่มีเงินกินข้าวละ นะคะ โอเคค่ะ ไปค่ะ ทุกคนเราจะไปหาอะไรกินกัน
หนึ่ง
เราก็ไปกดตังค์มาให้เขาด้วย
ก็
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวเขื่อนแก่งกระจานกันด้วย ไป อุ๊บ อุ๊บ โอเคไปเลย
หนูจะไปดู
อะไร ฮะ อืม ช่วงนี้เขาให้เข้าได้เฉพาะคนกางเต็นท์ แต่เราก็เข้ามาดูได้อยู่ แต่ไม่ให้ขี่ไปนู่นไง ใช่ปะล่ะ เธอง่วงแล้วค่ะ แม่ว่าเขาจะง่วง
ร่ม อะไร ทำไมครับ
โอ้ น้ำเยอะ แต่ก็บรรยากาศกำลังดี อุ้ย นก
ไป
ถ่ายดิ
นะ อะไรนะ ได้ทำไม่อยากติดมัน
หาที่สวยๆถ่าย เอาแล้วรถที่เข้ามาตรงนู้นล่ะ
ไม่รู้เข้ามาทางไหน
เนอะงงเนี่ยจอดถ่ายแถวนี้แหละ ถึงเขื่อนแล้ว
เห็นแล้วค่ะ
ว้าว วิวเขื่อน
สวยไหม เป็นเขื่อนไงสวยไหมล่ะ
สวยมาก
เอาทำไมอ่ะ
แป๊บเดียวลูกถ่ายรูปแป๊บเดียว
แป๊บเดียว ต้องจอดตรงนู้นป่ะ
เอารถถ่ายด้วยดิ เขาเห็นเขาจอดถ่ายอยู่อะ
เจ๊เอกล้อง
ไหน ไปไหนกัน
อาจจะเบี้ยน้ำ
ไปเล่นน้ำเหรอคะไป
ใช่
พาไป
เดี๋ยวจะนู้นจ้า
ใจร้อนจริง <laughs> ดีค่ะ มาเป่านี่ใส่นี่ก่อนลูกมา ใส่นี่ก่อนค่ะ มานี่ก่อนลูก มาตรงนี้ก่อน มาใส่ไอ้นี่ก่อนค่ะ เดี๋ยว
ใช่เลย
มาตรงนี้ตรงนี้มา มานี่มานี่
นี่ไง
มานั่งตรงนี้
มันจะรู้ไหม
มานี่ก่อน
มันนี่อะไร
มาใส่แขนก่อนค่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าไม่ใส่เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ร่วงน้ำลงไป
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเดี๋ยวก็จม
จม ก็พี่บอกว่ามันไม่เรือ
ไปเลยเล่นน้ำไปมาเดี๋ยวลงตรงนี้ อ่ะถอดรองเท้าก่อนลูก ถอดรองเท้าก่อน
ค่ะ
ค่ะ ไปเดี๋ยวเราจะเพื่อนไป
ยังไง
ฮะ โอ้โห นี่เอาแขนนี้
น่าจะใจด้วยเนี่ย
ใช่ค่ะ ไม่เล่นหรอกไม่กลัว
วาย
ไหนเนี่ย
อ่ะลงมาแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่ดูอย่างนี้น่าเล่นว่ะ
ไม่จะสูงเลย
เฮ้ยแต่เด็กอะสูง
แล้วเขาก็เล่นให้ปล่อยเขาเล่นเลย ถ้าเขากล้านะ หรือพี่คนจะกล้าเปล่า ผมถ้ากล้าสุดยอดต้องบอกให้ แล้วสิ
<laughs> อึ้ง
เฮ้ยเขากล้า
อึ้ง พ่อระวัง รับลูกเลย
ไม่จมเลย
คุณพ่อรับค่ะ
มาดิ
อุ้ย มันแรงไปไม่เล่นแล้ว <laughs> มันแรงไป เอาไปเดี๋ยวเราจะไปดู
ผ่าน
ซื้อของแล้วก็ไปดูไฟกันที่นี่เขามีไฟสวยมาก มาค่ะ อุ้ยเหมือนงานวัดเลยไปจูน
สวยไหม
สวยไหมคะ
สวย
ที่นี่เขาติดไฟเยอะจริงๆที่เนี่ย
ไปไหน
ฮะ ไปฝั่งนู้นเหรอไม่ไม่เข้าข้างหลังเหรอ
อ้าว เขาเดินลัดข้างหลังไม่ได้เหรอ
ได้
สวยไหมฮะ
สวย มากมาก
อันนี้เขาเปิดไม่ครบนะสังเกตดิ
เขามีซุ้มนั่นดิซุ้มดาวอ่ะ
เขาเปิดไม่ครบเนี่ย มันจะมีหลอดหลอดอยู่
เออ
พ่อก็เปิดไม่ครบผม
นี่เขาให้ร้องคาราโอเกะด้วยนะเสียตังค์เปล่าไม่แน่ใจ มันน่าจะเสียนะ เป็นชั่วโมงเหรอหรือไง เอา โอ้ยสวย โอเค โอเค เยี่ยมนั่งดีๆนะระวังตกนะ โอเคค่ะ
มาไปอ่ะ
มาไปยังอ่ะ ฮะ
แม่มาไปยังคะ
นั่งดีๆนะ ตกนะ
แม่มาไปยัง
ฮะ
มาไปยัง
นั่งดีๆนะ
แม่มาไป
บ๊ายบาย
แม่มาไปยัง
กำลังจะไปแล้วค่ะ บ๊ายบายยัง บ๊ายบาย
แม่มาไปใช่
ใช่ค่ะ พอได้ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยว พอได้ขี่เวฟเที่ยวแล้วจริงๆมันก็เวฟมันก็ไปได้ทุกที่นะ
มันก็ไปทุกที่แหละ
อืม
อยู่ที่ว่าไม่
คนเราบางทีมองว่า
เอาเป็นว่า รถเดิมๆก็ไปได้ อยู่ว่าจะพอใจกับมันหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อืม
แต่รถเดิมมันเหนื่อยหน่อย เพราะว่าอย่างที่บอกเร่งตรงเร่งแซงก็ลำบาก
ใช่ มันน่ากลัวตรงเร่งแซง
เหนื่อยเราด้วยไม่ใช่เหนื่อยรถแต่เหนื่อยเราด้วยรถเดิมอ่ะ
อืม อันตรายด้วย
อืม
เหนื่อยตรงเร่งแซงนี่แหละ แล้วยิ่งออกจากจังหวัดแล้วรถบรรทุกเยอะ
เออรถทุกเยอะ โอ้เอาอะไรมาก ขี่แค่นี้ก็ถือว่าเร็วแล้ว
อืม
เวฟขี่แค่นี้ถือว่า ไม่ไหวแล้ว เจอรถบรรทุกเข้าไปนี่ก็
แซงได้โอเคแล้ว
อืม แล้วดูโถเจอรถบรรทุกนี่ไม่ไหวดูดมันดูดจริงๆอะ
อืม
อันตรายรถใหญ่กับรถเล็กมันต่างตรงนี้แหละ
ใช่ ถ้าไม่ได้ทำมานี่คือ ไม่กล้า
อืม
ไม่กล้าออก
มันก็มันก็มันมันขึ้นเขาเรียกอะไรมันเร่งแซงอะไรก็ยาก
อืม อันตราย
นี่คืออะไร
อะไร หนูเอาใบไม้มาซื้ออะไรลูก
มันข้ามใบไม้มาให้ทำไมปะจูน
เนี่ยไปจุนดูดิเขาเขาเข้าใบไม้มานะ
มา คืออะไรอ่ะ อืมคืออะไร
เนี่ยเห็นไหม
มาซื้อของเหรอ
เห็นไหมเขาเข้ามาหาเราเลยนะ โดยเฉพาะเลยนะ
อ้าวล่วงแล้วข้ามไม่ไหวแล้ว
ไอเราก็นึกว่าข้าปลาอะไรมา ไอ้เข้าใบไม้มาซื้อของอะลูก เราไม่มีอะไรให้กินแล้วลูก
อ่ะอ่ะเอาไป
มันไม่ใช่ว่าจะเอาใบไม้มาซื้อ แต่แค่เราไม่มีอะไรให้กิน
อ่ะ เอา ไม่มีอะไรให้กินแล้วอะ
ใช
ให้กินอะไรเดียว่ เอาให้กินก๋วยเตี๋ยวไปก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีตอนเช้า
เดี๋ยวจะไปทำอะไรคะ
ไปกินข้าว
กินข้าวแล้วทำอะไรต่อ
ก็เป็นนะ
เล่นน้ำอีกแล้ว
ใช่
โอ้ดูบรรยากาศตอนเช้าดีกว่า
แม่ไปดูน้ำกันไหม
ดูน้ำตอนนี้เหรอคะ
เราไปดูหมากันนะที่หนูเอาอะจับหมา
ไหน เขาจะไปเดินข้างหน้า ไปกินข้าวกัน มาทางนี้ค่ะ เดี๋ยวระวังรถค่ะ ดอกไม้เข้าเยอะนี่เนี่ย นี่ไงปั่นเป็ด
แม่ก็ปั่นเป็ด
นี่ไงพ่อปั่นเป็ด เนี่ย
อ๋อเนี่ยเป็ด
ไป ไปกินข้าวอุ้ยมีดอกกุหลาบด้วยอ่ะ
เรื่อย
ไม่ขอดูดอกกุหลาบหน่อยค่ะ มีที่ให้นั่งเล่นด้วย โอ้
ไหน
นี่ค่ะ
แม่อุ้มหนูหน่อย แม่ไป กินข้าวกันหนูหิวแล้ว
ไปค่ะ ไปไป แม่ดูดอกกุหลาบก่อน
จับมาได้ไหม
จับได้
แม่จับมาอันนี้ได้ ไป เข้าไปห้องงานกันนะ ตรงนี้
ค่ะ
นู่น ตรงนู้นนะ เข้าไปข้างในตรงนั้นมัน
เข้าไปไหนลูก อ๋อจะกินตรงข้างในเหรอ
เข้าไปกินข้างใน
อะไรให้กินบ้าง
ก็เอาอะไรอะ
อ๋อ
แต่ว่าอีกสองห้องที่ว่าห้องอะไร โอ้ออกไปแล้ว ไปแล้วใช่ไหม คุณก้อยนะ ไม่รู้สิ เออออกไปแล้ว
อยู่กระเด็นกระเด็นน่ะ
เออ ทานอะไรดีคะ
เอามาข้าวต้มเหรอ
เอาให้ลูกเขาต้ม
อ๋อ
แล้วทาน
ข้าวต้มดี
แล้วก็มักกะโรนีหนึ่ง
ฮะทานไปแล้วนะร้านนี้นะ
แล้วก็เอามักกะโรนีหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะ เราก็จะกลับแล้ว เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายแล้ว ทริปสามวันสองคืนของเรา สนุกมาก การมาเที่ยวแบบเนี้ย ถือว่าเป็นอะไรที่ จริงๆแต่ก่อนเราเคยคิดว่า เราต้องไปกางเต็นท์ เอารถไปอะไรเงี้ย แต่ทีนี้ถ้าเราขี่เปลี่ยนมาขี่มอไซค์นะ ถ้าเป็นมอไซค์เล็กอย่างเงี้ย จริงๆมันไม่สะดวกในเรื่องของการเอาเต็นท์มาเท่าไหร่หรอก เพราะเรามากันสามคน ถ้าไปสองคนอ่ะ น่าจะพอไปได้นะ อุปกรณ์กางเต็นท์ แต่ถ้ามาสามอย่างเงี้ย เราหาห้องพักราคาถูกแบบเนี้ย แล้วเด็กก็ได้เล่นน้ำ มีกิจกรรมทำ ลูกก็จะรู้สึกว่าเขาก็จะมีความสุขนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บของแต่งตัวแล้วก็กลับบ้านวันนี้ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันทริปหน้านะคะ ว่าเราจะไปไหนกันอีก แล้วก็จะไปในรูปแบบไหนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านกัน ของก็ไม่มีอะไรมากนะ เพราะถ้าไม่กางเต็นท์ของก็น้อยเนาะ ไอ้บาย อุ้ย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 
ไม่เอา
มาส่ง มาส่ง ขอบคุณค่ะ อุ้ย น่ารัก ไหนดูสิ ชื่ออะไรเนี่ย บายบาย ไปค่ะ บายบาย เรียบร้อยแล้วไปเลย
สี่สี่
ยังเหลืออยู่ปะ
เหลืออยู่ ก็แปดสิบอ่ะ
ถึงบ้านว่ารอบนี้
ไม่ถึง
เกือบ ต้องเติมที่บ้านอีกทีใช่ไหม
ต้องเติมไม่ถึงหรอก
พี่อ้วน เข้าเซเว่นป่ะ โอเค <laughs> ตอนนี้ก็ฝนตกกันนะ ไปอยู่ไหน ไปทางไปบ้านแพ้วเนาะ ข้างหน้าก็น่าจะตกแหละ ก็เลยจะเอาชุดกันฝนก่อน ท้ายแล้วก็ไม่รอด
อะไรอ่ะ
ไม่ รอดนะจ๊ะ
เอ้ยไม่ได้อ่ะ
ไม่รอด
ใส่ชุดกันฝนแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว มาอีกแล้ว น้ำเข้ากอง
สวัสดีค่ะ
ค่ะจอดอีกแล้วค่ะ
วันนี้เราจะกลับบ้านแต่ว่าวันนี้ น้ำเข้ารถ
<laughs> น้ำเข้ารถเหรอคะ ทำไงดีคะเนี่ย
เออเดี๋ยวพ่อก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปค่ะ
อ๋อเดี๋ยวคุณพ่อก็เสร็จแล้วก็ไปแล้วใช่ไหมคะโอเค
บ๊ายบาย
ค่ะ
รอดไปเนี่ย
มันน่าน่ากลัว